สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระพระบรมราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระราชสารตราตั้งและอักษรสารตราตั้ง วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายแดนนี่แอนนันซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระราชสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชอาณาจักรเดนมาร์กประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชอาณาจักรเดนมาร์กประจำประเทศไทย นายแดนนี่แอนนันเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตราชอาณาจักรเดนมาร์กประจำสาธารณรัฐตุรกีมาก่อน นายมอคัมมุมบาซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์มาเลเซียเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐแซมเบียประจำประเทศไทย ในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐแซมเบียประจำประเทศไทยนายมอคัมมุมบาได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐแซมเบียประจำมาเลเซียด้วย นางเอทิริสิงเหอารัสจิลาเคศรียานีวิชยันตีเอทิรีสิงเหซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาประจำประเทศไทย นางเอทิรีสิงเหอารัชจิลาเคศรียานีวิชยันตีเอทิรีสิงเหเคยดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์การวิจัยและฝึกอบรมกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกามาก่อน นายไฟยาสมุรชิดกาซีซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศประจำประเทศไทยนายไฟยาสมุรชิดกาซีเคยดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมกิจการเศรษฐกิจพหุภาคีและรักษาการอธิบดีกรมสหประชาชาติกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศมาก่อน นางคริสตินากูวายาซันโทปูโรสซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐฟินแลนด์ประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐฟินแลนด์ประจำประเทศไทย นางคริสตินากูวายาซันโทปูโรสเคยดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐฟินแลนด์ประจำสาธารณรัฐบัลแกเรียมาก่อน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความยินดีไปยังนายปราโบโวซูบิยันโตในโอกาสสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอินโดนีเซียในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความว่าพณท่านนายปราโบโวซูบิยันโตประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอินโดนีเซียกรุงจาการ์ตา ในโอกาสที่ท่านเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอินโดนีเซียข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีประสบความสุขสวัสดิ์และความสำเร็จในหน้าที่ความรับผิดชอบแห่งรัฐเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวอินโดนีเซีย การที่ท่านได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งจากการเลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้สะท้อนอย่างชัดเจนถึงความไว้วางใจและความเชื่อมั่นของประชาชนชาวอินโดนีเซียต่อการเป็นผู้นำและนโยบายของท่าน ด้วยนโยบายในการปฏิรูปภายในประเทศและนโยบายการต่างประเทศตามลำดับ ความสำคัญของท่านประธานาธิบดีทั้งภูมิภาคนี้และนานาประเทศก็จะสมหวังที่ได้เห็นอินโดนีเซียมีบทบาทอันโดดเด่นและเข้มแข็งในการจรรโลงเสถียรภาพและสันติภาพอย่างยั่งยืน สัมพันธไมตรีที่ใกล้ชิดระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐอินโดนีเซียตลอดระยะเวลากว่าเจ็ดทศวรรษของความสัมพันธ์ทางการทูตที่มีต่อกันมีคุณค่าและสำคัญยิ่งต่อประชาชนชาวไทย ประเทศของเราทั้งสองได้ร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดด้วยความเข้าใจอันดีและความเคารพซึ่งกันและกันในการกระชับความร่วมมือในทุกๆด้านทั้งในระดับทวิภาคีและในบริบทของอาเซียนกอบกับความมุ่งมั่นร่วมกันรวมทั้งการสนับสนุนของท่านประธานาธิบดีความร่วมมือและความเป็นหุ้นส่วนของทั้งสองฝ่ายในด้านการค้าการลงทุนการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมการเกษตรและการแลกเปลี่ยนทางการศึกษาจะงอกงามแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นไปเพื่อสร้างเสริมประโยชน์สุขเป็นอเนกประการแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่าย พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบหกนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาประธานคณะกรรมการรางวัลนานาชาติมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์ นำคณะกรรมการรางวัลนานาชาติและคู่สมรสเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเดินทางมาประชุมคณะกรรมการรางวัลนานาชาติมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อพิจารณาตัดสินผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประชาชนและนักเรียนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ที่ชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่ สำนักพระราชวังได้เปิดให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าลงนามถวายพระพรหน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีอย่างต่อเนื่อง มีประชาชนตลอดจนผู้เข้าร่วมการกิจกรรมแนะแนวทางการศึกษาสายแพทย์และวิทยาศาสตร์สุขภาพจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ในโครงการ ซี อาร์ เอ Open House ประกอบด้วยคณะครูผู้ปกครองและนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายสถาบันการศึกษาต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนจำนวน ห้าสิบเจ็ด โรงเรียน ต่างพร้อมใจกันไปลงนามถวายพระพรขอให้ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงส่งเสริมความเป็นเลิศทางด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์และเทคโนโลยีที่ทันสมัยสร้างแรงบันดาลใจให้เยาวชนรุ่นใหม่สนใจในสาขาวิทยาศาสตร์การแพทย์ตอบสนองต่อความต้องการของประเทศพร้อมให้บริการสุขภาพของคนไทยอย่างยั่งยืน ประชาชนสามารถไปลงนามถวายพระพรได้ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ และพระตำหนักจักรีบงกชจังหวัดปทุมธานี ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีทุกวัน จะมีการจัดโครงการปูทางสู่การตื่นรู้ธรรมนาวาวังภาคประชาชน ในวันเสาร์ที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ณ หอประชุมกองทัพบกถนนประดิษฐ์มนูธรรม เขตวังทองหลาง กรุงเทพมหานคร ซึ่งจะเป็นหนึ่งวันที่ได้เรียนรู้หลักการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ของพระพุทธองค์ และนำไปใช้ได้กับชีวิตในทันที เหมือนกับหลายคนที่ได้นำไปใช้แล้ว เปลี่ยนแปลงชีวิตของตนเอง ทั้งสุขภาพ ความสัมพันธ์ การใช้ชีวิตในทุกมิติ สามารถดูรายละเอียดและกดลิงก์เพื่อสมัครเข้าร่วมโครงการได้ทางเพจธรรมนาวาวัง เรือหลวงแห่งธรรม หลังจากที่ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว จะมีการประกาศรายชื่อผู้เข้าร่วมโครงการในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางเพจด้วยเช่นกัน จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับ ผมธีรวัฒน์พึ่งทอง สวัสดีครับ